การชาร์จรถไฟฟ้าในสถานที่ ไม่มีไฟฟ้าเข้าถึงนะครับ ก็ โซล่าเซลล์นะครับ ก็เป็นตัวแปรสำคัญ หรือเป็นสิ่งจำเป็นสำคัญที่สุดสำหรับคนที่ใช้รถไฟฟ้า แต่ที่บ้าน ไม่มีไฟฟ้าเข้าถึงนะครับ เพราะฉะนั้น การที่เรามีแผงโซล่าเซลล์ นะครับ แล้วก็ชาร์จ รถไฟฟ้าด้วยแผงโซล่าเซลล์เนี่ยเป็นสิ่งที่ง่ายที่สุด นะครับ ผมเคยใช้รถ ดีเซลนะครับดีเซล เมื่อก่อนผมต้องอยากจะ ไม่อยากจะเสียค่าน้ำมัน ก็ไปหาซื้อคือน้ำมันมันแพงนะก็ไปหาซื้อน้ำมันที่เขาทอด อาหารที่เขาไม่ใช้แล้วนะครับ ก็จะราคาถูกๆ แล้วก็มาแปลงนะครับ เป็นน้ำมันดีเซลใช้ก็ยังยากครับ ยังยาก ครั้งหนึ่งผมก็เคย มีรถที่ติดแก๊สนะครับ ติดแก๊ส นะครับ เพื่อประหยัด ค่าน้ำมันค่าใช้จ่าย ก็ทำ บ่อแก๊สชีวภาพนะครับ เพื่อผลิตแก๊สนะครับจาก ขี้หมู <laughs> ขี้ควายนะครับ นะฮะได้แก๊สออกมาเนี่ยหุงต้มได้นะครับ แต่เอามาใช้กับรถนะครับ ไม่สำเร็จเพราะว่าความหนาแน่นของก๊าซ ชีวภาพนั้นมันมีความหนาแน่นน้อยนะครับ ก็ปิดประตูไปก็ยากอยู่นะครับ แม้ว่าเขาจะมีวิธีการที่จะทำให้ เกิดให้แก๊ส ชีวภาพนั้นมีความหนาแน่นพอที่จะ เติมใส่ในรถได้ก็ยังยากนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีที่ง่ายที่สุดนะครับ ก็คือ ใช้วิธีนี้แหละครับ แผงโซลาร์เซลล์นะครับ ถ้าหากว่าเราจะชาร์จแบบช้านะครับ ก็ควรจะมีประมาณ อย่างน้อยที่สุดนะครับ ก็ต้องมี 20 แผงนะครับ อย่างน้อยที่สุดต้องมี 20 แผง แต่ผมทดลองใช้เนี่ยผมใช้แค่ 18 แผง แผงมือ 2 300 วัตต์นะ18 แผง ก็สามารถชาร์จได้นะครับ ของผมใช้รถไม่มาก ใช้ การใช้รถของผมไม่มากก็ประมาณ 3 วันชาร์จครั้งหนึ่งนะครับ ก็ไปตลาดบ้างไปอะไรบ้าง ก็ของมาได้ฟรีๆแล้วก็เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดนะครับ เป็นวิธีที่ง่ายที่สุด อันนี้ก็ชาร์จอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ไฟก็มีอยู่ 210 นะครับ ที่ผลิตจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ผลิตจากแผงโซลาร์เซลล์ ซึ่งแผงโซลาร์เซลล์น่ะปกติแล้วมันจะผลิตเป็นไฟ DC นะครับ เป็นไฟ DC ซึ่งเป็นมีบวกมีลบนะครับ สีแดงนี่บวกสีดำเนี่ยลบนะครับ ผมก็มาเข้าเบรกเกอร์นะครับ แล้วก็เอามาเข้าตัว High Volt Inverter นะครับ ก็ มีบวกมีลบนะครับ ตัว High Volt Inverter นี้ก็มีหน้าที่แปลงไฟ DC จากแผงโซลาร์เซลล์ให้เป็นไฟ AC 220 โวลต์นะครับ ออกมาที่ปลั๊กนี่นะครับ แล้วก็ชาร์จได้ ก็ตอนนี้ชาร์จอยู่ 10 แอมป์นะครับ 9.7 9.8 แอมป์นะครับ ประมาณ 10 แอมป์นะครับ ก็คือประมาณ 2,200 วัตต์นะครับ ก็ ชั่วโมงละ 5% นะครับ คำนวณได้เลยว่าชั่วโมงละ 1 ชั่วโมงเนี่ยเราจะสามารถเติมได้ 5% ก็ยังง่ายกว่า การไปเอาก๊าซชีวภาพเอามาใส่หรือไปซื้อ น้ำมันที่เขาทอดแล้วนะฮะทอดอาหารแล้วเนี่ยที่เหลือใช้นะครับเขาไม่ได้ใช้แล้วทอดมากๆก็เหลือใช้ครับเอามาแปลงเป็น น้ำมันโซล่าน้ำมัน แบบดีเซลนะครับเอามาเติมรถก็ยังยากนะครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่า อนาคตนะถ้าคนใช้รถไฟฟ้าเยอะๆนะครับ วิธีการที่จะประหยัดพลังงานหรือประหยัดค่าใช้จ่ายในด้านของพลังงานนะครับ ง่ายที่สุดก็คือโซล่าเซลล์นี่แหละครับพลังงานแสงอาทิตย์นี่แหละครับ นะฮะอนาคตก็จะมีรถอีแตนนะครับรถอีแตนรถเพื่อการเกษตร ซึ่งเป็นรถไฟฟ้านะครับถ้าหากว่าเรามี รถอีแตนเป็นรถไฟฟ้านะครับ ซึ่งรถไฟฟ้าก็จะมีแบตเตอรี่นะครับเพราะฉะนั้นมีแผงโซลาร์เซลล์แล้วก็มีรถอีแตน1คันนะครับก็สามารถที่จะ ชาร์จ จากโซลาร์เซลล์นะครับไปใส่รถอีแตน นะครับกลางคืนให้มันเหลือไว้นะครับเอาไปใช้ในบ้านก็คือไม่ต้องซื้อแบตเตอรี่นะครับ รถอีแตนก็เป็นแบตเตอรี่ให้เรานะครับเพราะฉะนั้นภาคเกษตรกรเนี่ยผมว่าเป็นประโยชน์มากที่สุดนะครับในการใช้ พลังงานแสงอาทิตย์หรือโซลาร์เซลล์ครับ